ตอนนี้ไอติ๊กอยู่ที่วิทยาลัยโปลิเทคนิคลานนาครับ พอละออนเอาอย่างมาเสิร์ฟลูลาปบะก้ากิน นี่คืองาน Final Skill Test หรือว่าเป็นการสอบปลายภาคของนักศึกษาสาขาการท่องเที่ยวและการโรงแรมครับ ความจริงกิจกรรมเปิ้นมีนักขนาดแต่ว่าไอติ๊กมาขวายไปหน่อย ที่หันอยู่นี้คือการประกวด Local Ambassador นะครับ โดยหาผู้ชนะจากการเสี่ยงทาย ซึ่งอันนี้คือเสี่ยงทายรอบสุดท้ายแล้วนะครับ รอบเสี่ยงทายน้ำต้น ไอติ๊กก็ได้รับเกียรติให้ไปมอบรางวัลให้แก่ผู้ชนะด้วยครับ
โอ้สวัสดีครับอ๋อ
ไอโซโลไอโซโล
โจโลสบู่งาดำ
ไพรสดไพร ไพรสด
ไพลสด
เจ้าตัวนี้อันนี้คือไพรสดค่ะ
ไพลสด อันนี้ช่วยเรื่องอย่างครับ
เจอผิวจางง่ายโพดพื้น รอยด่างรอยดำ
ก้อนละสามบาท
แปดสิบเก้า
อ๋อแปดสิบเก้าบาทนะครับอ่า
เก้าบาทเดี๋ยวกูตื่นเจ้า
เออสาวบาทปูตื่นไอครีมนมแพะชนิดผง
เจ้า
ทำมาจาก
ทำมาจากนมแพะเจ้าหนึ่งซองใช้กับน้ำสามลิตรเจ้า ผสมให้เข้ากันแล้วก็แช่ในช่องฟรีซสี่ถึงห้าชั่วโมงค่ะ
รสชาติเป็นไง
อร่อยค่ะ
<laughs> รสชาติอร่อยว้าวขอดมหน่อยนะครับ
หน้ากากนี่คือสูตรเก่าค่ะ
อันนี้คือ สูตรเก่าคือสูตรกระปุกน้ำปู
กากาแฟล้วนๆเลย
อันนี้เออแล้วก็มาทำแพ็กเกจนี่เขาบอกเอ้ยดูดีดูดีขึ้นนักเลยนะครับเนี่ยเออ
แล้วก็สีก็โอเคขึ้นค่ะ
เออแม่นแม่นแม่นอันนี้คือลองกับตัวเก่า
ลองแล้วค่ะ
ดี
ดีค่ะ ลื่นค่ะ ผิวหอมเวอร์
ดีโอมเวอร์เลยเออครับครีมนวดผมจากเปลือกส้มโอ
เปลือกมันไม่ได้เอาใจไอ้อย่างสักกะเลยเอาเปลือกมาทำเพื่อลดขยายอะ
อ๋อดีก่อ
ดี
สู่เขาใจก่อสู่เขาใจก่อสู่เขานวดก่อนนะผมนุ่มลื่นสลวยก่อหน่อไม้กรุบกรอบ เหมือนผักอบกรอบแต่นี่เป็นหน่อไม้อบกรอบนี่เขาปรุงก่อ
อันนี้มีเจ้า
ปรุงเกลือผงปรุงรส
หลายรสอยู่ค่ะ มีรสชีสรสหม่าล่าปาปริก้า
อ๋อ เออเอาหน่อเอาหน่อมาทำก็ได้เอาเอาเอาหน่อมาทำก็ได้หน่อกรุบกรอบ
ผักตำลึงอบกรอบ
อันนี้ก็อบกรอบเหมือนกันนี่เป็นผักตำลึง
อบโดยไมโครเวฟ
อบโดยไมโครเวฟนี่จิ้มได้กะ
จิ้มได้ค่ะ
สาหร่ายทะเลเลย เป็นสาหร่ายเลยนะครับนี่ต้องไปปรับต้องไปลดเกลือหน่อยเนาะ <laughs> ครับ
อันนี้ดักแด้ทอดสมุนไพร
ดักแด้ทอดสมุนไพรอันนี้
เป็นอาหารสุขภาพ
อันนี้เอาไปซ่อมมาจากไหนอ๋อ
อันนี้ไปทำที่อย่างก็ที่เขาพ่อเลี้ยงเองเลยค่ะ
ลำก็ครับ
เออถ้าจะจืดไปหน่อยเจ้า
เอานี่จืดเอามารวมหัวรวมกันพอดีเลยสู <laughs> อ่าอันนี้ผลิตภัณฑ์จากบักเวเต้นะครับอันนี้เป็นบักเวเต้พันธุ์หยัง
ครับผมเป็น ฮอลแลนด์ครับ ปลูกเองที่บ้านครับผมที่บ้านมีอยู่
ฮอลแลนด์เออ น่าฮักดีนะครับพอแพ็กเกจเป็นหรอ อันนี้ลิปสติก
นี่ลิปจากไข่ถั่วเหลืองเจ้า
สองเพื่อเก็บอุปกรณ์การปูเตียงด้วยนะคะ
เอาแหมหน่อยอ่ะ อ่ะลิป
เอช เอ็ม
สเปรย์ไล่มด
กลิ่นคล้ายๆกับเฮาที่เฮาไปต้มไข่แถวเอ่อน้ำพุร้อนแม่นค่ะกลิ่นจะประมาณนั้น
น้ำพุฮ้อน สเปรย์ไล่มดจากเปลือกไข่เนาะ ฉีดใส่นี่นะครับ มันไล่มดได้ยังจะมาไล่คนได้ก่อนนะ มีกิน
เอาใกล้ๆค่ะ
น้องเขาบอกว่ากลิ่นมันเหมือนไข่ต้ม น้ำพุฮ้อน
กลิ่นมันจะ
อืม อันนี้สบู่จาก สบู่ฮิมาลัย ผิวเนียนใสกินทะลุออกมา ก็หอมก็หอมน้ำหอมหอมระเหยจากหอมแดงช่วยเรื่อง
ทำให้แก้หวัดได้จมูกโล่งค่ะ
หอมแดง แต่แต่มันบ่ได้กินหอมแดง
เอาไปกลั่นกับไอน้ำ
จากหอมแดงแต่มันบ่ค่อยได้กินหอมแดงเนาะ อ่า หอม
ทำให้หลับสบายด้วย
ทำให้หลับสบายตัวโอ้ดีครับผม บะหมี่ บะหมี่บะหมี่จาก
บีทรูทค่ะ
บีทรูท
ใช่เป็นสีแดง
เป็นนี่ เป็นนี่แดงแดงหัวแดงแดงนี่อ่า ลำก่อ
ลามเพาะลามค่ะ
บะหมี่สามสหายนะครับสเปรย์ดับกลิ่นจากโหระพาดับกลิ่นอย่างได้พ่อง
รับกินห้องค่ะแล้วก็กินห้องน้ำกินเหม็นๆแล้วก็กินเท้า
น้ำยาเช็ดกระจกจาก
เปลือกส้มโอ
เปลือกส้มโอ
ใช่
โอ้โหมีเปลือกส้มโอจีเลยแก
อันนี้หนูลองดัดแปลงเป็นสีนี้
เวลาฉีดออกไปนี่กระจกมันจะมัวหรือกระจกมันจะใสก่อน
มันใส
กระจกมันใสอยู่ไม่ก็อ่านคุ้นๆนี่แต่ว่าฉีดไปแล้วกระจกใสโอเคครับสวัสดีครับอันนี้คือ
อันนี้จะเป็นเสื้อค่ะประดับกระจกจืนค่ะ เป็นเสื้อชนเผ่าแล้วก็นำกระจกโบราณมาประดับด้วยกันค่ะ
แปลว่า
เสื้ออาคาอา
ใช่
ใช่แล้วก็เอากระจกจืนมาประดับบนเสื้อ
คา กระจกจืนคืออย่าง
เป็นกระจกโบราณค่ะ ที่เอาประดับตามวัด
ปัจจุบันบ่ค่อยมีคนรู้จักค่ะ
อันนี้คือเอามาจากวัดกะบ่ใช่
ใช่
สั่งทำเลย
สั่งทำอ๋อ
ทำพิเศษเลย
อ่า
นึกว่าไปไปแกะเอาตามวัดมาบ่ใช่นะครับมันมันบ่ได้นะครับเดี๋ยวมีอย่างตัวมาแต่นี่คือสั่งพิเศษมาเลยแล้วก็มา
ใช่ มาปัก
มาปักปกติเสื้อนี้พันห้าถ้าเอาเอากระจกมาติดแล้วอ่ะมันจะเพิ่มมูลค่าเป็นตาใดครับ
ขายอยู่ที่สามพันห้าค่ะ เพราะตัวกระจกเนี่ย โลนึงจะอยู่ที่พันห้าเหมือนกัน
ก้าแหงห้าร้อย
ค่ะ
เออแต่มันก็งามดีเนาะยุบยิบ
เราจะเป็นสครับจากเมล็ดในมะขามค่ะ
ครับ เม็ดมะขามที่บองไปคั่วกินได้กะ
ใช่ค่ะ
แล้วเอามาทำสครับปกติปกติถ้าเปิ้ลทำสครับเปิ้ลจะเอาเนื้อ
เป็นเนื้อมะ
เนื้อมะขามก็คือจากปกติคนเฒ่าเปิ้ลกินแกนมะขามมาไปคั่วกินแล้วเขานี่ก็ไปลักเอาของคนเฒ่ามาทำสครับผิวนะครับ โอ้มีจานหนึ่งโอ้ก็เป็นก็เหมือนเนื้อมะขามแต่ว่ามันเป็น
เป็นเมล็ดที่เรานำมาบด
เมล็ดตังใน
อันนี้ก็จะเป็นบรรจุภัณฑ์ค่ะ
คือเอาขวดมาแล้วก็มาทำเป็นแพ็กเกจ
ค่ะ
มาทำเป็นแพ็กเกจ กระจกจืนเอามาจากวัดเหรอวะนะครับกระจกจืน
อันนี้ผมผมสั่งคนแปลงครับ
เอานี่เป็นสั่งเปิ้นแปลงนะครับไม่ได้เอามาจาก
สั่งชุมชนแปลงครับไม่ได้รักวัดมาครับผม
ไม่ได้ลักวัดนะครับสั่งเปิ้นแปลงมาก็อันนี้เอามาติดหมอนเพื่ออย่างอ่ะ
มันเป็นการอนุรักษ์ครับผม
อนุรักษ์สวยงามแล้วมันช่วยอย่างได้แหม
ก็คือมันเป็นการช่วยชุมชนได้ตัวครับผมชุมชนที่เปิ้นแปลงกระจกครับ
ได้ช่วยเรื่องแบบหลับสบาย
เออบ่บ่บ่ได้แปลงเพราะว่ามารับมามานอนครับผม
ไม่ได้อ๋อไม่ได้แปลงมาหลับมานอนคือเอาไปโชว์อย่างเดียวเอานอนมาได้อะไรนี่เหรอนอนได้ก่อนถ้าเอาเอาปีนนี้เขาก็นอนได้อยู่เหรอ
ครับผม นอนแล้วอันนี้มันก็แตกอะครับผม
แล้วอ๋อเนี่ยเออ
แกมเกิม
อ๋อ ก็คือเอาไปโชว์อย่างเดียวเอาไปหนุนนอนมาได้นึกว่านึกว่าแบบเป็นแบบเครื่องรางแบบโอ้ยนอนเอาไปหลับฝันดีมาใช่
ครับผม บ่ได้ครับผม
มาได้
เพื่อนคนเฒ่าคนแก่ที่หมู่บ้านเอาเอาลายมาให้อะครับ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋ออันนี้เพิ่นแปลงให้เราแต่เอาเอาเอามาเย็บแล้วก็เอาเอานุ่นเอาอย่างมาใส่มาเย็บมายิบแล้วก็
ลายมือที่ว่าเราปัก ครับ
ติดกระจกอ่า
ครับ ใช่ครับผมครับ
สบู่กระดาษ
ครับ
ใช้จะได้ครับ
ก็ วิธีใช้ก็คือเวลาเราไปล้างมือนะครับเราก็หยิบออกมาหนึ่งแผ่นตืดอุ้ย ตืดออกมาแผ่นหนึ่งครับ
<laughs> อ๋อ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 
ตืดแล้วก็เอาไปถูกับน้ำได้เลยครับ
อ๋อก็คือเป็นเป็นสบู่ติดอยู่กับกระดาษแล้วเราก็ดึงมาไม่ต้องพกเป็นสบู่ก้อนหรือว่าเป็นแบบสบู่เหลวดึงออกมาแล้วไปล้างมือได้เลยเออนี่ก็ดี
ครับ มันเป็นสบู่สามารถฆ่าเชื้อไวรัสโควิดได้ครับเพราะช่วงก่อนช่วงที่โควิดระบาดเขามีนโยบายให้แบบลดการสัมผัสให้ลดลงพกสบู่ไปทำเองเลยแล้วก็ล้างมือเองไม่ต้องสัมผัสกับไอ้อย่างที่เป็นสาธารณะมากเกินไปอะ
อ่า อ่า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 โอ้ ดีดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้คนละอันกันกะ คนละอันกันแดดฮ้อนขนาดนี้ปะ
นี่เป็นเศษตอกไม้ไผ่เจ้าทำมาจากเศษตอกไม้ไผ่เรานำเศษตอกไม้ไผ่จากอ่าจากที่ชาวบ้านเนี่ยเจ้าจักตอกหรือสานตอกเนี่ยค่ะที่เป็นตอกมัดเนี่ย
เศษตอก เอามาเป็น
เราก็เอาเศษตอกมัน
จานเอามาเป็นต้นห้องว่าอย่างก่อนเนี่ย
เป็นรองจาน
จาน
รองจานเขาเรียกว่าจานรองเป็นรองจานนะครับ รองแก้ว
แล้วก็มี
เจ้าแล้วก็
ต่าง
ที่รองแก้ว
เป็นรองแก้ว
ๆอ่านะครับโอ้
เลยค่ะ
เราก็นำเศษตอกเนี่ยจะไปที่โรงงานอัดแผ่นแล้วก็ตัด จากนั้นเราก็ทาเคลือบมันกันน้ำได้อะเจ้า
แข็งนะเจ้า
แข็งแรงทนทาน
แข็งแรง เออนะฮะงามดีนะ นมผงอะโวคาโด
นั่นค่ะ เราจะเอาอะโวคาโดไปเข้าโรงงานฟีดดายเจ้า แล้วก็ เอามาบด เอามาบดต่อค่ะ ก็จะได้มาเป็น อัน บะหมี่ผสมสี
อันนี้คือเป็นผงอะโวคาโดแต๊ๆเลย
แม่นค่ะ
แล้วเราไปใจทำอย่างอ่ะ
ชงกินจะสำหรับผู้สูงอายุชอบกินค่ะ
อ๋อชง
ชงกับน้ำฮ้อนจ้ะ
ใส่น้ำฮ้อนกินได้เลยหรือว่าเราต้องปรุงต้องใส่น้ำตาลใส่อย่างของบะต้อง
บ่ต้องเจ้ามันจะมีความหวานนิดๆอยู่แล้วค่ะ
ใส่เกลือบะใส่ อ๋อ ก็เหมือนอะโวคาโด
แล้วก็หอมนมเจ้า
เอครับ ไปไปไปเก็บหัวไปฮ้อนกระดาษแล้ว <laughs> ฮ้อน